ท่านนักกอล์ฟครับเคยไหมครับ ตี driver แล้วมัน มีรอย mark อยู่ข้างบนกระดองนี้ตลอดนะฮะแล้วลูกก็ออกโด่งแล้วก็ไม่ได้ระยะนะฮะหลากหลายคนก็ประสบปัญหากับอาการนี้ ใครอยากรู้ว่าแก้ยังไงดูคลิปนี้ครับ แน่นอนครับว่าเราหลากหลายคนเนี่ยเริ่มเล่นกอล์ฟมาคงจะ เคยเจอเหตุการณ์นี้กันมาหมดนะฮะเหตุการณ์ก็คือว่าตีแล้วลูกมัน ลูกมันไม่ไปไหนลูกมันโด่งนะแล้วก็ตีแล้วมันลอดลูกตีโดนแต่ทีนะแล้วก็มีรอยด้วยโอ้โหไม้กอล์ฟซื้อมาแพงๆเนี่ยมีรอยอยู่ด้านบนกระดองเนี่ยมันโอ้โหดูไม่ดีนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่มันลงมา ไม้มันลงมาในมุมที่มัน ชันเกินไปนะพอมันลงมาชันมันก็มันก็มันก็ฝังลงไปที่ทีนะมันลงมาชันเกินไปมันฝังลงไปที่ทีไม้กอล์ฟก็คว่ำลงมานะฮะลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น วิธีแก้เนี่ยคือเราควรจะลงมาในมุมที่มัน shallow มากยิ่งขึ้นนะครับลงมาในมุมที่มันป้านมากยิ่งขึ้นผมพูดหลายครั้งมากนะเรื่องลงมาใน shallow เพราะมันจะทำให้คุณตีไกลขึ้นนะครับแต่วิธีการฝึกผมอยากให้คุณฝึกอย่างนี้คุณเอา driver เก็บไว้ก่อนนะครับเอา driver เก็บไว้ก่อนแต่เอาลูกไว้ที่เดิม เอาลูกไว้ที่เดิมเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณฝึกก็คือผมอยากจะให้คุณฝึกตีลงมาในมุมที่มันป้านขึ้นนะครับป้านขึ้นยังไงคุณลองดูนะปกติเนี่ยลูกกอล์ฟเนี่ยมันตั้งอยู่ที่พื้น นะฮะพอมันตั้งอยู่ที่พื้นเนี่ยสัญชาตญาณคนเรามันบอกอยู่แล้วว่ามันจะต้องตีลงลงตีลงไปให้โดนลูกคือตีกดลงไปให้โดนลูกนะครับมันก็จะลงมาในมุมที่ ชันลงมาลักษณะนี้แต่ ผมยกตัวอย่างในกรณีของการตีเทนนิส topspin นะการตีเทนนิสมันต่างกับตีกอล์ฟคือลูกมันลอยอยู่ใช่ป่ะเราก็สามารถที่จะ เรียกว่ากวาดไม้จากด้านล่างแล้วก็เสยขึ้นด้านบนได้นะครับลักษณะเดียวกันผมต้องการให้คุณตี topspin โดยการให้ลูกตั้งอยู่บนที โดยใช้เหล็ก นะคุณฝึกใช้เหล็กเนี่ย ตีลูกกอล์ฟอยู่บนทีเนี่ยที driver เลยนะแต่ว่าต้องตีให้โดนเต็มหน้าไม้นะครับตีให้โดนเต็มหน้าไม้ เนี่ยตีให้มันโดนเต็มหน้าไม้ นะฝึกอย่างนี้ก่อนไม่ต้องตีแรงนะตีเบาๆ ตีเบาๆ ลักษณะนี้ มันจะค่อย sense นะร่างกายมันจะค่อย sense ว่าโอเค วิธีทำให้ไม้ลงมาป้านเนี่ย มันทำอย่างไรนะครับ ปึ๊บไม้มันสามารถป้านลงมาแล้วก็เสยขึ้นโดนเต็มๆได้นะฮะ ลูกเมื่อสักครู่นี้โดนทีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราจะพอ feedback กับตัวเองได้ นะครับก็ฝึกอย่างนี้ ไปก่อนนะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะ shallow ขึ้นลองใช้เหล็กตีบนทีตีให้มันแม่นลองดูซิว่ามันจะ shallow ขึ้นไหม อันดับต่อไปคราวนี้เป็นเทคนิคในแง่ของการตี driver แล้วสำหรับคนที่ไปออกรอบแล้วก็รู้สึกว่าลงมาชัน เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคุณสามารถ จรดลูกเนี่ย ให้ไม้กอล์ฟลอยได้ลักษณะนี้ผมเคยมีเพื่อนนะตอนนี้เป็นโปรเก่งแล้วนะฮะก็ตอนเด็กๆก็ทำ drill นี้เหมือนกันนะครับคือคุณ ไม่จำเป็นต้องวางไม้กอล์ฟไว้ที่พื้นคุณยกไม้กอล์ฟก่อนแล้วก็ตี นะการทำลักษณะนี้เนี่ยคือร่างกายเรามันจะ sense อยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าไม้กอล์ฟมันมาจากที่พื้นเนี่ยมันจะพร้อมตีกดลงมาแต่ถ้าเรายกไม้ขึ้นนิดนึงเนี่ย มุมมันจะลงมาในมุมที่ มันเหมือนมันสามารถตีเหมือนเบสบอลตีเหมือนเทนนิสได้มากขึ้นมันจะลงมาในมุมที่มัน around หรือว่าหมุนรอบตัวได้มากกว่าเดิมนะฮะ เนี่ยยกขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุน มันก็จะ shallow ขึ้นมันก็จะป้านขึ้นลักษณะนี้ เทคนิคสุดท้ายที่ทำให้คุณสามารถ shallow ได้อันนี้ต้องต้องรู้สึก ให้ไม้กอล์ฟมัน drop ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับซ้อมจากเบาๆก่อน ขึ้นไม้กอล์ฟมาค้างไว้ ศอกขวาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคนที่ชันลงมาคล่อมลงมาเนี่ยศอกขวาจะคร่อมมาลักษณะนี้นะ ศอกขวาจะคร่อมปิดลงมาลักษณะนี้แล้วก็ลงมาในมุมที่ชันทุบลงมานะฮะก็เลยอยากจะให้รู้สึกว่าศอกขวาเนี่ยมัน ให้ศอกขวาเนี่ยมัน drop ลงมานะให้ศอกขวา drop ลงมาแล้วก็ไม้กอล์ฟเนี่ย drop ลงมาลักษณะนี้นะครับ ไม้ก็จะ shallow ลงมาแต่อย่าลืมนะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมสอนไปเนี่ย drill นี้เนี่ยจะเป็น drill ที่สุดท้าย drill สุดท้ายที่ force หรือบังคับไม้ที่สุดเพราะฉะนั้นคุณต้องบังคับข้อมือให้ให้โบลงมาเข้าหาลูกนะครับ ก็ลองดูนะฮะ แต่อย่าให้อย่าให้อย่าให้ศอกมัน drop แซะลงมาแบบนี้นะถ้ามันถ้ามันแซะมาติดลำตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะเกิด early extension หรือกระเด้งขึ้นมาได้นะจะเป็นปัญหาต่อไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ให้ไม้กอล์ฟ shallow แล้วหมุนตัว shallow แล้วหมุนตัวนะถ้ามองจากมุมนี้ ขึ้นไม้ไปปุ๊บ drop แล้ว shallow แล้วหมุนตัว นะ shallow ศอกแล้วหมุนตัว อย่าให้ shallow แล้วแซะมาอยู่ด้านหลังแบบนี้ไม่ดีนะครับ shallow แล้วหมุนตัวนะครับ อ่ะลองดู shallow shallow เอาศอกขวา drop ลงมาแล้วหมุนตัวนะลักษณะนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคุณจะได้ ลองฝึกดูนะสำหรับคนที่มีปัญหาตีมันชันเกินไปโอ้โหเวลาตีแล้วรอย divot มันออกแบบ เยอะแยะมากมายเนี่ยมันเกินไปแล้วมันเสียระยะนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะ shallow เอาสามเทคนิคนี้ไปฝึกดูตีเหล็กบนทีก่อนยกไม้กอล์ฟขึ้นก่อนแล้วก็ลองฝึกให้ศอกขวา drop ลงมานะฮะเชื่อว่าคุณจะตีกอล์ฟได้ไกลขึ้นนะแล้วก็หายจากปัญหาที่ตีลงมาชันอย่างนี้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเข้ามาเป็นเพื่อนกันใครมีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ